สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 6 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ปรับตัวลดลง 2.14 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,135.60 ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,129.58 ถึง 1,141.80 ในเช้าวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,135 ราคาทองคำก็แกว่งตัวออกทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ปิด อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ จากแรงขายทำกำไรหลังจากที่มีการปรับขึ้นแรงเมื่อวันศุกร์นะคะ เมื่อตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาแย่กว่าคาดทำให้มีโอกาสน้อยลงนะคะ ที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ส่วน ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะปรับผ่านแนวต้าน 1,142 ได้นะคะทำให้มีการย่อตัวลงอีก ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ อย่างเช่นดัชนี PMI ของนอกภาคการผลิตโดย ISM นะคะ ออกมาที่ 56.9 นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ 58.0 ดัชนี PMI ภาคบริการขั้นสุดท้ายก็ออกมาที่ 55.1 นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ 55.7 นะคะ ส่วนตัวดัชนีชี้วัดตลาดแรงงานก็ออกมาที่ 0.0 นะคะ ซึ่งแย่กว่าก่อนหน้านี้ที่ 1.2 สำหรับ ค่าเงินดอลลาร์นะคะ ก็มีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากเงินเยนแล้วก็เงินยูโรอ่อนค่าลงมานะคะ ส่วนราคาน้ำมันก็ดีดขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อคืนนี้ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เมื่อคืนไม่ผ่าน 1,100 บริเวณแนวต้าน 1,142 แล้วก็มีการย่อตัวลงมา ในช่วงนี้ก็มองว่าน่าจะแกว่งไซด์เวย์ในกรอบระหว่าง 1,130 ถึง 1,142 ถ้าผ่านแนวต้าน 1,142 ได้ก็มีโอกาสไปต่ออีกประมาณ 10 ถึง 15 เหรียญนะคะ ก็ 1,152 ถึง 1,156 ในช่วงนี้เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ โดยแนวรับมีที่ 1,130 แล้วก็ 1,125 แนวต้านมีที่ 1,142 แล้วก็ 1,152 ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆนะคะ ก็ถ้าเป็นข่าวในประเทศนะคะ ธนาคารโลกก็ปรับลดประมาณการ GDP ปีนี้ของไทยลงเหลือ 2.5% แล้วก็ปีหน้าเหลือ 2% นะคะ ต่ำที่สุดในอาเซียน ส่วนศูนย์วิจัย เศรษฐกิจ ของแบงก์ไทยพาณิชย์นะคะ ก็คาดว่า GDP ปีนี้ของไทยจะอยู่ระหว่าง 2 ถึง 2.5% ส่วนปีหน้าอยู่ที่ 2.5 ถึง 3% นะคะ ข่าวอื่นๆนะคะ ประเทศสมาชิก 12 ประเทศของ TPP นะคะ ก็ได้บรรลุข้อตกลง เรื่องการค้าเสรีกันแล้วนะคะ โดยจะมีการลดอุปสรรคด้านการค้าแล้วก็กำหนดมาตรฐานร่วมกันสำหรับประเทศสมาชิก ส่วน ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็บวกขึ้นมาได้ถึง 300 จุดนะคะ หรือว่า 1.85% นะคะ ปิดไปที่ 16,776 จุด ราคาน้ำมันดิบในสเมกบวกขึ้นมา 0.72 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 46.26 เบรนท์บวกขึ้นมา 1.12 เหรียญ ปิดที่ 49 ส่วนเงินบาทนะคะ แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย ปิดที่ 36.25 เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย ปิดที่ 36.11 นะคะ ส่วน SPDR ขายทองออกไป 0.22 ตันนะคะ เหลือทองคำ 688.98 ตัน สำหรับภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพในราย 240 นาที RSI เคลื่อนไหวในระดับสูง แสดงถึงแรงซื้อที่มีเข้ามา อีกทั้ง MACD ก็ให้สัญญาณเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ราคาอยู่ใกล้แนวต้านที่ 49.5 แล้วนะคะ เราก็ให้ Follow Long เมื่อผ่าน 49.5 แนวต้านมีที่ 49.5 แล้วก็ 50.4 นะคะ แนวรับ 47.7 แล้วก็ 46.3 นะคะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 2% นะคะ โดยได้รับปัจจัยบวกจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียนะคะ ที่ระบุว่ารัสเซียพร้อมที่จะประชุมร่วมกับกลุ่มโอเปกแล้วก็ผู้ผลิตนอกโอเปก เพื่อหารือถึงสถานการณ์ในตลาดน้ำมันโลกนะคะ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการรัสเซียก็มีการปฏิเสธที่จะประชุม มาโดยตลอดนะคะ ส่วนดัชนีค่าเงินดอลลาร์ภาพกราฟราย 240 นาที เส้นสัญญาณของ MACD ส่งสัญญาณไม่ชัดเจน อีกทั้ง RSI เคลื่อนไหว อยู่บริเวณ 50 นะคะ เราก็ ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็ให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 96.3 แล้วก็ 96.6 แนวรับมีที่ 95.7 แล้วก็ 95.2 ส่วน USD V15 นะคะ ในกราฟราย 240 นาที MACD เป็นสัญญาณขาขึ้นและ RSI ปรับตัวลดลงมาจากเขต Overbought แล้วก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้านมีที่ 36.7 แล้วก็ 36.85 แนวรับ 36.3 แล้วก็ 36.1 นะคะ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวเลขของญี่ปุ่นออกมาไม่ดี แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าญี่ปุ่นอาจจะมีมาตรการ ผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวเลขของทางฝั่งเยอรมันของทางฝั่งยูโรโซนก็ไม่ดีด้วยนะคะ พวกดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการ ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรอ่อน แล้วก็ดอลลาร์ก็มาแข็งค่าเล็กน้อยนะคะ ส่วนเซ็ต50นะคะ เมื่อวานปรับขึ้นผ่านเส้นแนวโน้มขาลงระยะสั้น ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดนะคะ ซึ่ง RSI ก็ยังมีแรงส่งให้ดัชนีทดสอบกรอบ Channel ขาลง แต่ควรระวังแรงขาย เนื่องจาก MACD ที่มีแนวโน้มอ่อนแอเริ่มเข้าใกล้ระดับศูนย์นะคะ เราก็ให้ขายทำกำไร แนวต้านมีที่ 888 แล้วก็ 893 แนวรับมีที่ 874 แล้วก็ 869 สำหรับตลาดหุ้นไทยก็มีแนวโน้มบวกต่อในวันนี้นะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ อย่างเช่นการจ้างงานเมื่อวันศุกร์แล้วก็หลาย ๆ ตัวออกมาไม่ดีนะคะ ก็เพิ่มความเชื่อมั่นว่าเฟดอาจจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมใกล้สิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วน SET 50 ซีรีส์ U ซีรีส์ Z15 นะคะ ก็ปรับขึ้นแรงหลังผ่าน gap หลังปิด gap ระหว่าง 865 ถึง 870 จุด แต่ยังมี gap ค่อนข้างกว้างก่อนถึงเส้นแนวโน้มขาลง ซึ่ง MACD เริ่มเข้าสู่ระดับบวกและ RSI ยังไม่ถึงระดับ Overbought จึงมีโอกาสที่ราคาจะบวกต่อเนื่อง แต่ควรระวังแรงขายและความผันผวน จากการขยายตัวของช่วง Discount จาก SET 50 แล้วก็ให้ปิดทำกำไรสถานะ long แล้วรอจังหวะ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 878 แล้วก็ 885 แนวรับมีที่ 865 แล้วก็ 862 ส่วน ITD Z15 ก็พยายามดีดตัวขึ้นจากเส้น Moving Average ทำให้ยังไม่หลุดระดับ 8 บาท แต่ MACD และ RSI ที่ลงสู่ระดับต่ำแสดงสัญญาณ Hidden Divergence เตือนให้ระวังแรงขายเมื่อราคา rebound จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะแกว่งตัวในกรอบประมาณ 8 บาทถึง 8 บาท 60 แล้วก็ให้รอจังหวะ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 8 บาท 30 แล้วก็ 8 บาท 65 แนวรับมีที่ 7 บาท 95 แล้วก็ 7 บาท 60 ส่วน Siri Z15 นะคะ ก็ยังคงปรับขึ้นต่อแต่ MACD และ RSI ไม่ได้แสดงแรงหนุนการขึ้นที่ชัดเจน และให้สัญญาณ Bearish Divergence เตือนให้ระวังแรงขาย จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะอ่อนลงมาทดสอบแนวโน้มขาขึ้น และเส้น Moving Average ที่บาท 70 เราก็ให้ short เมื่อปรับขึ้นนะคะ แนวต้านมีที่บาท 80 แล้วก็บาท 86 แนวรับมีที่บาท 70 แล้วก็บาท 65 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ